ชาวราศีกรกฎ ก้าวข้ามอุปสรรคไพ่พระศิวะชี้ชัดถึงเวลาแล้วที่คุณมีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณทำเพียง3สิ่งนี้ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขนะครับนะเอาละนะครับชาวราศีกรกฎก็ต้องบอกว่า ในช่วงของเดือนนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์ มากๆเลยนะครับถ้าเราเอาตามลักษณะของดวงดาว นะครับคุณจะมีความผูกพันนะครับกับดวงดาวหลายดวงมากเลยนะครับนะดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็ไปสถิตนะฮะอยู่ในราศีธนูเขาเรียกว่าการเงินอยู่ในเรือนอริการเงินมีปัญหา จากใครมีปัญหาจากดาวพุธนะฮะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหชาคุณในราศีกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนสนิทพี่น้องมิตรสหายสังคมอะไรต่างๆนะฮะทำให้คุณเสียเงินเสียทองคุณยังเสียกับดาวอะไรอีกคุณยังเสียกับดาวศุกร์ ดาวพระศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะฮะพันธุก็คือแปลว่าครอบครัวนะครับเงินทองหมดไปกับญาติพี่น้องครอบครัวหมดไปกับซื้อนู่นซื้อนี่หมดไปกับความรับผิดชอบอะไรต่างๆมากมายมหาศาลเลยนะครับส่งผลให้ตัวของคุณเนี่ยมีปัญหานะครับนะคุณยังหมดไปกับอะไรอีกคุณยังหมดไปกับดาวอังคาร ดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นดาวลูกเป็นดาวลูกน้องเป็นดาวผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนะก็ไปอยู่ในเรือนอาริอีกนะครับนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนนี้ดาวหลายๆดวงนะครับไปอยู่ในเรือนของอริและอุปสรรคมากมายเลยนะครับนะทีนี้นะครับเราจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงนะครับแน่นอนครับชาวราศีกรกฎนะครับคุณเป็นดาวธาตุน้ำ นะครับคุณเป็นสัญลักษณ์ นะครับของดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคุณนะครับดาวจันทร์เป็นดาวความรู้สึกนะครับเป็นเรื่องของอารมณ์ความอ่อนโยนอ่อนไหวแต่คุณอย่าลืมนะสัญลักษณ์ประจำตัวของคุณคือ ปู นะครับปูจะมีอะไรเป็นเกราะป้องกันตัวเองปูจะมีกระดองที่เข้มแข็งนะครับเป็นเกราะป้องกันตัวเองตราบใดก็แล้วแต่ถ้าคุณนะครับนะหันกลับมารักตัวเองสักนิดนึงนะครับปัญหาต่างๆคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับนะเอาละนะครับนะสิ่งที่จะช่วยให้ชาวราศีกรกฎ นะครับ ปลดเปลื้องเรื่องต่างๆนั่นคือการแบกภาระที่มากเกินไปชาวราศีกรกฎนะครับคุณจะเป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นนะครับด้วยความที่เป็นอิทธิพลของดาวพระจันทร์ดาวพระจันทร์เป็นดาวที่เป็นดาวแม่ของโลกแล้วกันนะครับเป็นดาวที่มีความห่วงใยเป็นความดาวที่มีความเมตตาคุณจะต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างนะครับนะคุณต้องหันกลับมารักตัวเอง อะไรก็แล้วแต่ที่มากเกินไปอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ลดลงมาบ้างนะครับอย่าทำอะไรนะครับที่มันเกินตัวนะหันมาดูตัวเองแล้วก็พูดกับตัวเองว่าฉัน มีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว นะครับนะให้ความสุขกับตัวเองนะครับอย่าไปแบกรับอะไรที่มันมากจนเกินไปช่วยได้นะครับอาจจะประมาณสัก 10% หรือ 20% หรืออะไรก็แล้วแต่นะสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาว่าอาจจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องนะฮะญาติวงศาคณาญาติหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ช่วยได้10แค่ 20% พอแต่อย่าไปทุ่มสุดตัวนะครับเพราะคุณจะต้องคุมตัวเองให้อยู่คุณมีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเองไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะจะไปฝากไว้คนอื่นหมดนะครับนะข้อแรกคุณต้องดูแลตัวเอง นะฮะข้อที่2นะครับนะคุณจะต้องใช้ความนะครับผูกพัน นะฮะสร้างสรรค์อย่างให้มันมีประโยชน์นะครับแน่นอนครับคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความผูกพันกับคนอื่นด้วยความรักความเมตตาความจริงใจ นะครับมันก็ต้องมีบ้างที่คุณจะต้องไปขอ ความช่วยเหลือจากคนอื่นคนที่คุณเคยดูแลมาตลอดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับคุณอาจจะขอคำปรึกษาเขาบ้างนะครับนะมันไม่ได้เป็นแสดงถึงความอ่อนแอ มันไม่ได้แสดงถึงความว่าตัวเราเข้มแข็งตลอดเวลาแต่มันเป็นการบริหารความรู้สึกของคุณอย่างชาญฉลาดนะคุณจะได้รู้ไงว่าคนรอบข้างคุณเขาคิดกับคุณยังไงเมื่อวันที่คุณมีปัญหา นะปกติคุณจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นทุกอย่างแต่เมื่อวันหนึ่งคุณพร้อมนะฮะที่จะให้คนอื่นมาดูแลคนอื่นบ้างเนี่ยนะมันก็เป็นถือว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีคุณนะครับคุณอาจจะปรึกษาหารือคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้ความผูกพันนะที่มันจุดเด่นของคุณเนี่ยนะครับดึงศักยภาพมาให้คนรอบข้างเนี่ยนะครับให้เขามาช่วยเยียวยาคุณบ้างนะครับนั่นนี่ข้อที่2ข้อที่3จงปล่อยวางกับอดีตนะครับอะไรที่ทำให้คุณทุกข์อะไรที่ทำให้คุณเนี่ยเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังนะคุณอาจจะเอาปากกาสมุดหนังสือมาจด นะเพื่อให้ตัวเองรู้ว่าเราเคยผิดพลาดเรื่องอะไรนะอาจจะให้เงินเพื่อนยืมไปแล้วก็ไม่คืนเราก็เขียนว่าอย่างนี้นะต่อไปไม่ให้ละหรือให้อาจจะให้น้อยหรือให้ไปเลย หรือไปช่วยเหลือคนนู้นนะฮะแล้วโดนหักหลังจดไว้รับรู้ไว้เราเคยทำสิ่งนี้แล้วนะครับนะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความผิดพลาดของคุณในอดีตที่ทำให้ชีวิตคุณจมดิ่มถ้าที่ทำให้ชีวิตคุณไม่โอเคคุณปากกาจดไว้ จดเสร็จปุ๊บอ่านแล้วก็รับรู้แล้วก็บอกตัวเองว่าอ่ะ ฉันรู้แล้ว นะครับฉันพร้อมที่จะก้าวนะครับไปเจอสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมอะไรที่มันทำให้เราเสียหายเราลืมมันไปซะแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับนี่คือ3ทางออกนะครับจากพฤติกรรมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าองค์พ่อนะครับอยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะครับนะองค์พ่อพระศิวะนะครับชี้ชัดนะฮะสำหรับชาวราศีกรกฎที่จะให้ผ่านพ้นนะครับอุปสรรคหรือเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะในช่วงของเดือนนี้ไปยังไงยังมีคุณภาพนะครับนะอ่ะ นะครับ 95 ขอให้คุณมีความเชื่อมั่น แน่นอนครับขึ้นด้วยดาว9เนี่ยก็คือดาวพระเกตุคุณดูตรงมือขององค์พ่อนะครับนะครับเนี่ย นะครับที่เป็นคล้ายๆแสงสว่าง คุณดูตรงหน้าผากองค์พ่อนะครับนะคือการสื่อจิตนะครับที่มันถึงนะครับคุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง นะครับคุณจะต้องมีเป้าหมายตัวเองคุณจะต้องรักตัวเองให้มากกว่าเดิมนะครับคุณมีดาวพระเกตุเนี่ยเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีดาวพฤหัสดาว5เนี่ยเป็นดาวปัญญานะ95นะครับนะเป็นดาวที่บ่งบอกด้วยศรัทธาความเชื่อเชื่อในความดีนะครับเชื่อในบุญกุศลนะครับเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะฮะทำดีได้ดีนะครับนะแล้วก็เชื่อนะครับแล้วก็มีความศรัทธาแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะครับแล้วคุณจะผ่านพ้นเรื่องต่างๆแน่นอนครับ พระเกตุนะฮะเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์พฤหัสเป็นดาวครูบาอาจารย์รวมทั้งตำรับตำราหนังสือนะครับนะแล้วก็หลักความเป็นจริงของมนุษย์นะครับให้คุณมองให้ออกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลตรรกะอะไรที่ทำให้เราสุขเราก็รู้ นะอะไรที่ทำให้เราทุกข์นะครับเราก็รู้และพิจารณาแก้ไขนะและทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยจะประสบผลสำเร็จและราบรื่นก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนนะครับผ่านพ้นอุปสรรคนะครับในช่วงนี้ไปให้ได้นะครับ สวัสดีครับ